อยากจะกราบเรียนท่านอาจารย์ได้กล่าวถึงความเป็นจริงของธรรมะซึ่งเป็นความวิบัติจริงๆที่ส่องให้เข้าใจถึงความเป็นจริงของธรรมะที่มีจริงในขณะนี้ครับท่านอาจารย์ครับ
ค่ะ ทั้งหมดที่ไม่ดีงามนะคะต้องมาจากความไม่รู้ เพราะฉะนั้นต้องเป็นผู้ที่ละเอียดค่ะไม่ใช่เพียงได้ยินคำนี้แล้วอยากไม่วิบัติ แต่ขณะนั้นรู้ไหมว่ากำลังวิบัติหรือเปล่า เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจนะคะว่าการที่จะมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง เป็นที่เคารพสูงสุดนะคะ สูงสุดหมายความว่าในพระปัญญาที่ทรงตรัสรู้และทรงแสดงความจริงให้คนอื่นได้เข้าใจ ไม่ใช่เพียงแต่ให้ประพฤติตามอย่างเมื่อกี้เนี่ยถ้าฟังเผินๆใช่ไหมคะให้ประพฤติตามไม่ฆ่าสัตว์ แล้วก็ไม่เพ่งเล็งอยากได้ของของคนอื่นแล้วก็ไม่พยาบาท แล้วก็มีความเห็นผิดมาจากไหนทั้งหมด แล้วจะให้ประพฤติดีเว้นจากสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะคะ แต่ก็ไม่มีความเห็นที่ถูกต้องตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงเพื่อขัดเกลานะคะถึงความหมดจดของจิตซึ่งปราศจากแม้อนุสัยกิเลส ไม่ใช่เพียงชั่วครั้งชั่วคราวว่าแค่ไม่ไปอบายภูมิ แต่ที่จะไม่ไปเลยตลอด นะคะต้องมีปัญญาที่สามารถที่จะรู้ความจริงถึงที่สุดจึงสามารถที่จะขัดเกลาทำให้จิตเนี่ยพ้นจากความเห็นผิด แล้วก็ความไม่ดีต่างๆซึ่งคนทั่วๆไปนี่ก็จะใช้เพียงแค่มีศีลที่จะละเว้นเท่านั้น แต่ไม่เห็นความวิบัติที่จะไปเกิดในนรก ตราบใดที่ยังมีความไม่รู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้นคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ละคำนี่นะคะก็ต้องต่างกับคำสอนอื่นๆทั้งหมด เทียบเคียงกันเพียงเท่านี้คำสอนอื่นก็มีได้เหมือนกันใช่ไหมคะแต่ถ้าเทียบเคียงถึงความลึกซึ้งว่าทั้งหมดเนี่ยมาจากอะไร ต้นเหตุอยู่ที่ไหน ถ้าไม่ กำจัดต้นเหตุ และจะให้สิ่งต่างๆเหล่านั้นไม่เกิดอีกได้อย่างไร เพราะฉะนั้นต้นเหตุที่จะทำให้เกิดความวิบัติต่างๆนะคะต้องกำจัดให้หมด ด้วยการที่ได้ฟังพระธรรมและมีความเข้าใจว่าไม่ใช่เพียงแค่นี้ค่ะไม่ใช่เพียงแค่มีศีล ไม่ฆ่าสัตว์ไม่เพ่งเล็งของคนอื่นไม่พยาบาทและความเห็นผิดไม่รู้เลยว่าเดี๋ยวนี้มีความเห็นผิดหรือเปล่า จะพึ่งใครล่ะคะถึงจะรู้ ถ้าไม่มีคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่มีใครรู้ว่าเดี๋ยวนี้เห็นผิดหรือเปล่า แล้วก็เห็นผิดว่าอะไร เพราะฉะนั้นการศึกษาธรรมะเนี่ยค่ะเป็นเรื่องที่ละเอียดลึกซึ้งเป็นความจริง ต้องไม่ลืมนะคะทุกคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดูประหนึ่งว่าเล็กน้อย แต่ทุกคำเนี่ยค่ะจะนำไปสู่การดับอนุสัย กิเลสที่ละเอียดอย่างยิ่งที่นอนเนื่องอยู่ในจิตแม้กำลังหลับสนิทก็มี ยังไม่ต้องพูดยังไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะกิเลสที่เป็นอนุสัย มีอยู่ตราบใดขณะนั้นก็จะต้องทำให้เกิดอกุศลคือความประพฤติต่างๆที่เป็นโทษที่เป็นความวิบัติ เพราะฉะนั้นศึกษาให้เข้าใจคำสอนของพระศาสนาสำคัญที่สุดไม่ใช่ว่าอย่างไรให้รักษาศีลเท่านั้นก็รักษาศีลกันไป แต่ต้องศึกษาให้ละเอียดจริงๆว่าคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกคำเนี่ยค่ะเป็นประโยชน์มหาศาลลึกซึ้งอย่างไร เพราะสามารถที่จะไม่ให้ไปสู่อบายภูมิให้หมดความเห็นผิดไม่เหลือเลยสักนิดเดียว
ครับท่านอาจารย์ครับต้นเหตุของความวิบัติทั้งหมดก็คือความไม่รู้ครับแล้วก็เมื่อสักครู่ท่านอาจารย์ก็กล่าวถึง กิเลสที่ละเอียดที่นอนเนื่องก็คืออนุสัยครับท่านอาจารย์ครับซึ่งแน่นอนครับว่าในคำสอนอื่นไม่ได้ยินคำนี้แน่นอนครับก็กราบท่านอาจารย์ในความละเอียดของความเป็นจริงของธรรมะประเภทนี้ครับว่า มีความสำคัญอย่างไรที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมเพื่อดับหรือว่าเพื่อถอนซึ่งอนุสัยทั้งหมดนี้ครับความละเอียดอย่างไรครับท่านอาจารย์ครับ
ค่ะอวิชชานุสัย ความไม่รู้นะคะไม่มีใครสามารถที่จะหมดความไม่รู้ได้ถ้าไม่ถึงความเป็นพระอรหันต์ เพราะฉะนั้นเราเป็นใคร และจะถึงความเป็นพระอรหันต์เนี่ยจะต้องรู้อย่างไร ตามลำดับ มุ่งที่จะไปรู้คำหนึ่งคำใดเรื่องหนึ่งเรื่องใดแต่ยังไม่ได้เข้าใจเลยว่าไม่รู้อะไร ถ้าถามว่าเดี๋ยวนี้นะคะมีอะไร ตอบได้ไหมคำถามธรรมดาง่ายๆอย่างที่ถามกันเนี่ย เดี๋ยวนี้มีอะไร คนไม่รู้เลยนะคะไม่ใช่รู้แล้วมาตอบ โดยมากพอถามก็จะตอบตามความรู้แต่คนที่ไม่รู้เลยอวิชชา ไม่รู้ไม่เข้าใจเลยเนี่ยถ้าถามเขาว่าเดี๋ยวนี้มีอะไร เขาลองตอบสำหรับคนที่ไม่รู้ไม่เคยฟังธรรมะเลยเขาจะตอบว่ายังไง
ก็มีคนมีวัตถุสิ่งของต่างๆครับ
ค่ะ เห็นไหมคะคนทั่วไปรับรองว่าถูกต้อง ไม่มีใครเลยว่าผิด แต่ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ สิ่งที่ คนทั่วไปทั้งหมด เข้าใจว่าเป็นคนเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้พระองค์ตรัสรู้ว่าไม่มีคน แค่นี้ค่ะต่างกันไหมทั้งๆที่เห็นเป็นคนอย่างนี้ พระองค์ตรัสว่าไม่มีคน และพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพุทธะ แล้วคนฟังเนี่ยเป็นไงคะมีปัญญาหรือยัง เทียบกับผู้ที่ทรงตรัสรู้ตรัสว่าไม่มีคนแต่มีสิ่งที่มีจริงๆแต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่งไม่ปะปนกันเลยแต่ละหนึ่งเป็นคนไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นกล่าวเฉพาะเพียงเห็นเนี่ยค่ะ ทุกคนก็เห็น มีใครรู้ไหมว่าควรจะรู้ว่าเห็นคืออะไร หรือว่าไม่ต้องฟังหรอกรักษาศีลเถอะ แต่ไม่รู้ว่ากำลังเห็นเดี๋ยวนี้คืออะไร อะไรจะเป็นประโยชน์กว่า ได้ยินคำว่าไม่รู้ เหมือนรู้จักคำว่าศีล เหมือนรู้จักคำว่าคนเหมือนรู้จักทุกอย่าง แต่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าสัมพุทธะ ผู้ทรงตรัสรู้ความจริงถึงที่สุด นับถือหรือเปล่า ถ้านับถือก็ต้องฟังให้รู้ว่านะคะพระองค์ทรงพระคุณอย่างไรจึงนับถือเหนือสิ่งใดทั้งหมด ยิ่งกว่าใครทั้งหมด เพราะฉะนั้นถ้าไม่รู้นะคะไม่ศึกษาก็ไม่รู้ว่าทรงคุณอย่างนั้นที่ความนับถือของเราเนี่ยจะถึงอย่างนั้น เพราะฉะนั้นความนับถือของแต่ละคนที่นับถือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยถึงอย่างนั้นหรือยัง เมื่อไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยคืออะไร เห็นเป็นคนแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตอบว่าไม่มีคน แต่มีสิ่งที่มีจริงๆแต่ละหนึ่ง รวมกันแค่นี้ค่ะก็ต้องฟังละ จริงหรือเปล่า ถ้าไม่มีหูตามารวมกันจะเป็นหน้าได้ไหมคะ นี่ยังหยาบมากนะคะโดยไม่รู้ว่าจริงๆเนี่ยตาจริงๆเนี่ยคืออะไร และหูจริงๆเนี่ยคืออะไร เห็นไหมคะความไม่รู้มากมายมหาศาล ถ้าไม่มีความเข้าใจโดยละเอียดอย่างยิ่งก็ไม่สามารถที่จะนับถือในคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงแสดงความจริงว่าไม่มีคนแต่มีสิ่งที่มีจริงๆแต่ละหนึ่ง เมื่อพระองค์ตรัสแล้วนะคะทรงแสดงความจริงด้วย เพื่อที่จะให้พิจารณาว่าคำของพระองค์ถูกต้องพิสูจน์ได้รู้ได้หรือเปล่า ไม่ใช่พูดลอยๆบอกลอยๆรักษาศีล นะคะไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ยินดีเพ่งเล็งของของคนอื่นไม่พยาบาท ไม่เห็นผิดพูดได้ยังไงคะไม่เห็นผิดในเมื่อทุกคนเนี่ยถ้าไม่ได้ฟังพระธรรมใครจะเห็นถูกว่าขณะนี้มีสิ่งที่มีจริงแต่คนอื่นบอกว่าเป็นคนแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าไม่ใช่คนแต่เป็นสิ่งที่มีแต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่งมารวมกัน ง่ายๆเพียงแค่แยกตาแยกหูแยกจมูกแยกฟันแยกผม มีไหมล่ะคน แต่เพราะเอามารวมกันแล้วก็เป็นคน แต่ความจริงแต่ละหนึ่งเป็นคนไม่ได้ ตาต้องเป็นตา แต่ถึงอย่างนั้นนะคะ เขาก็ยังไม่รู้ว่าตาจริงๆเนี่ยคืออะไร เห็นไหมคะ นี่คือการได้ฟังคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และมีความเข้าใจที่ถูกต้อง จึงนับถือในพระคุณสูงสุดของพระองค์ ที่ทำให้จากไม่รู้ อวิชชามากมายมหาศาล ก็ค่อยๆรู้ความจริงทีละหนึ่ง จนรู้ว่าคำพูดของพระองค์จริงถูกต้อง พระทรงตรัสรู้ ไม่ใช่แค่คิด
กราบท่านอาจารย์ครับ ความหมายของตรัสรู้เนี่ยคืออย่างไรครับท่านอาจารย์
ค่ะ
เพราะเราจะกล่าวบ่อยมากว่าเนี่ย พระธรรมเนี่ยเป็นจากการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ค่ะ
การตรัสรู้และก็การทรงตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยแท้จริงแล้วเนี่ยคืออย่างไรครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นฟังทุกคำ อย่าเพิ่งคิดว่าเข้าใจทุกคำ ฟังทุกคำ เข้าใจทีละคำ รู้ธรรมดาใช่ไหม รู้โน่นรู้นี่ เรียนวิชานั้นวิชานี้ก็รู้ธรรมดา รู้ว่านี่โต๊ะนั้นขนก็ธรรมดา แต่ตรัสรู้ ไม่ใช่ธรรมดา หมายความว่าอะไรนะคะ หมายความว่าทรงประจักษ์แจ้งความจริง ไม่ใช่จากการคิด ไม่จากการใคร่ครวญ ไม่ใช่จากการใคร่ครวญ ไม่ใช่เพียงไตร่ตรองในเหตุผลแล้วกล่าว แต่ตรัสรู้หมายความว่าประจักษ์แจ้งความจริงตามความเป็นจริง ซึ่งเดี๋ยวนี้นะคะ ฟังเท่านี้ใครก็ไม่รู้ว่าพระองค์ประจักษ์แจ้งความจริงอะไร จะมีจริงอะไรจริงอีกที่จะให้ตรัสรู้ ที่จะให้รู้แจ้งประจักษ์แจ้ง แต่พอฟังคำของพระองค์แล้วนะคะ จึงเริ่มรู้ ว่าประจักษ์แจ้งคือประจักษ์แจ้งสิ่งที่มีที่ปรากฏเดี๋ยวนี้นะคะ ตามความเป็นจริงถึงที่สุด โดยประการทั้งปวง ฟังแค่นี้คิดเองได้ไหม ยังสงสัยว่าแล้วอะไรละจริงที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ เห็นมีจริง แมวเห็น นกเห็น คนเห็น ปลาเห็น หรือว่าเห็นเป็นเห็น ไม่ใช่นก ไม่ใช่ปลา ไม่ใช่คน ไม่ใช่แมว เห็นไหมคะ ต้องไตร่ตรองแล้วว่าอะไรจริง เห็นจริงแน่ๆ กำลังเห็น จะกล่าวว่าไม่จริงไม่ได้ แต่จริงเนี่ยเป็นเราเห็น คนเห็น หรือนกเห็น หรือปลาเห็น หรือแมวเห็น หรือว่าเห็นจะเป็นแมวไม่ได้ เห็นก็เป็นคนไม่ได้ เห็นก็เป็นนกไม่ได้ เห็นก็เป็นปลาไม่ได้ เห็นเกิดขึ้นเห็นแล้วดับ นี่คือการประจักษ์แจ้งความจริง ถ้าเห็นไม่ดับจะไม่มีอย่างอื่นเลยทั้งสิ้นมีแต่เห็นแต่นี่เดี๋ยวก็ได้ยินละเดี๋ยวก็คิดนึกละ ทั้งหมดเดี๋ยวก็โกรธละ เพราะฉะนั้นโกรธก็ไม่ใช่เห็น ได้ยินก็ไม่ใช่เห็นและถ้ายังมีเห็นอยู่สิ่งอื่นจะเกิดไม่ได้ต้องมีแต่เห็น ถ้าเห็นยังอยู่จะเปลี่ยนให้เป็นอย่างอื่นไม่ได้เลย นี่ค่ะไม่ใช่ฟังแล้วเบื่อเลย พูดอะไรก็ไม่รู้นะคะแต่ว่ารู้หรือเปล่า ทุกคำที่ได้ฟังเนี่ยจริงไหม เริ่มรู้จักผู้ที่ตรัสรู้ไหมว่าไม่ได้พูดเล่นๆพูดจริงๆปัญญาที่จะเข้าใจความจริงของเห็นยังมีอีกมากนัก ไม่ใช่เพียงเท่านี้เพราะเห็นตลอดวัน ไม่รู้ตลอดวัน เพราะฉะนั้นแล้วจะมีความเห็นถูกได้ไหมในเมื่อไม่รู้ เพราะฉะนั้นต้องไม่ลืมนะคะพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ละคำนี่ค่ะ ถ้าจะเบื่อ ก็คือว่าไม่สามารถที่จะรู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ใช่นับถือพระองค์ บางคนก็ไม่ได้ถือนะคะแต่เขาจะไม่มีวันรู้ความจริงของสิ่งที่มีตั้งแต่เกิดจนตาย
พุทธัง สารนัง คัจฉา มิ ธัมมัง สารนัง คัจฉา มิสังฆัง สารนัง คัจฉา มิ